รถจักรยานยนต์สตาร์ทมือไม่ได้ ให้ทำการปิดสวิตช์ เปิดเบาะ เปิดฝาปิดกล่องเครื่องมือออก จากนั้นดึงกล่องฟิวส์ที่อยู่ข้างกล่องเครื่องมือออก แล้วเปิดกล่องฟิวส์ออก จากนั้นใช้ไขควงปากแบนทำการงัดฟิวส์ตัวเก่าออก โดยการงัด ให้ทำการงัดที่บริเวณหัวของฟิวส์หลอดแก้ว เมื่องัดออกแล้ว ก็สามารถนำฟิวส์หลอดแก้วออกได้เลย สาเหตุที่ทำให้รถจักรยานยนต์สตาร์ทไม่ติดก็เพราะว่าฟิวส์ขาด เปลี่ยนฟิวส์ตัวเก่าออกใส่ฟิวส์ตัวใหม่ โดยที่บริเวณฝาปิดกล่องเครื่องมือจะมีฟิวส์สำรองอยู่ สามารถเปลี่ยนใส่เข้าไปได้เลย โดยกดลงให้แน่น เมื่อแน่นแล้วปิดฝากล่อง แล้วนำกล่องฟิวส์ใส่กลับเข้าที่เดิม เมื่อดันกล่องเก็บฟิวส์ลงจนแน่นแล้ว นำฟิวส์หลอดแก้วตัวเก่าที่ขาด เก็บที่ฝาปิดกล่องเครื่องมือ เพื่อนำไปเทียบตัวใหม่ หรือถ้ามีตัวใหม่ก็นำมาเก็บได้เลย เสร็จแล้วปิดฝากล่องเครื่องมือ ปิดเบาะ เปิดสวิตช์ แล้วก็สามารถสตาร์ทรถจักรยานยนต์ ด้วยมือสตาร์ทได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ